สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชยาภักดีจิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเรนเดียร์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ challenge สีนะคะ ตอนนี้จะมีสีม่วงและสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองนั้นจะเป็นพ่อ และสีม่วงจะเป็นหนูเองค่ะ ขอเชิญคุณพ่อมาเลยนะคะ
สวัสดีครับเรนเดียร์ เราทำรายการวันนี้
challenge สีค่ะ
ใช้เรื่องสีนะครับผมเริ่มจากสีอะไร
ค่ะ สีเหลืองกับสีม่วงไงคะ ก็มีสีสองสีค่ะ
คุณพ่อเป็นสี
เหลือง
เหลืองของลูกเป็นสี
ม่วง
นี่ นะ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ เลยแน่ แน่ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์แล้วเรนเดียร์
ไม่ใช่อุปกรณ์พ่อเป็นขนม
เป็นขนมของโนเดียเป็นขนมอะไร
เป็นมัชเมลโล่ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะนี่ให้ดูก่อนนะครับของน้องเป็น
ค่ะ มา
ไมเบลโลของคุณพ่อเป็นอะไร เวปเปอร์สีเหลืองของหนูเป็นสีอะไร
บัฟเฟิ ล ม่วง
สีม่วง
ไม่กินเลยแล้วกันน้ำมันจะไหลแล้ว
นี่
น่ารัก โอ
ระวังใน้จานก่อนค่ะยังไม่กินก่อน เดี๋ยว
ยำยำยำ
นี่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูก่อนให้น้องๆดูก่อนให้ทุกคนดูก่อนนี่ไง
กระต่ายน้อยตาสีแดงน่ารักนะคะ
นี่ของเรนเดียเป็นกระต่ายน้อยของคุณพ่อเป็นสีเหลือง
แต่ถ้าตากแดดถ้ามันร้อนเกินไปอาจจะนุ่มนะคะ
แล้วเราทำไงต่อ
แล้วเราทำไปรอบนึงก็กินไงคะ
กินเลยคนพ่อต้องกินหมดเลยเหรอ โอ้เมื่อกี้บอกว่าให้ซื้ออะไรก็ได้สีเหลืองแต่ไม่รู้ว่าให้กินหมดเลย แล้วกินยังไง ใส่ปาก
กัดไปเลย
โอ้กินโชว์เลยเหรอ
อู้กินโชว์เลย
แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนี่ข้าวโพด
กินหน้าตาก่อน
แต่พ่อเด่นน่าจะ ต้องน้ำแล้วแหละต้องการน้ำแล้ว ติดคอ
เอาน้ำกินชาอันนี้ให้หมดก่อน
โดนเรนเดียร์แกล้งแล้ว
อ๋อ
แล้วใครกินหมดก่อนแล้วเป็นไงอ่ะ
กินให้เสร็จก่อนเราค่อยคุยกัน
อร่อยกำลังร้อนๆเลยครับ อร่อยไหมของเรืออร่อยไหม
อร่อยมากค่ะนุ่มหวานมาก อร่อย
เงา หนูช่วยไหมช่วยกินไหม
ไม่ข้าวบ่อยอันเดียวพอ
เงา อิ่มเลยเนี่ย ข้าวมันกินข้าวแล้วเนี่ยอิ่มเลย ดูดิใหญ่เท่าหน้าได้เลยอ่ะ
เอาแค่เม็ดข้าวโพดก็พอ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจานต่อไปเลยนะคะ นี่ก็มาเริ่มจานที่สองกันนะคะ
ครับ
เป็นเครื่องดื่มค่ะ
ของน้องไปอะไร
วิตามินซีค่ะ
น้ำสีม่วงๆของพ่อน้ำเครื่องดื่มขวดฝาสีเหลืองเงา
ของพ่อเหรอคะ เป็นไร
เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ดูสิเป็นไร อ้าวอะไรอ่ะ
สุด ชนก่อนปึ๊บ ชนก่อนกิ้งก่อน กิ้ง
ขี้เกียจจน
แอว ชนหน่อยชนหน่อย มาแล้ว <laughs> อันนี้เดี๋ยวนี้กินช้า แล้วก็เสร็จภารกิจสอง อิ่มยัง
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มอีกโอ้โห
เราจะมาตอนนี้จะมาเริ่มจานจอไปนะคะ
เย่นี่ชิ้นที่สามเราจะกินอะไร
ตาดา นี่คือจานที่สาม ทางรู้ว่าเป็น บาบาบา
เขาเรียกว่า
ไม่รู้นะคะภาษาญี่ปุ่นนะคะ
นี่ เยลลี่หรือเปล่านี่ลองแกะดูของคุณพ่อเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม
กล้วยบานาน่า
ก็เป็น บานากล้วย
บานาน่า
น้ำอะไร น้ำว้าเหี่ยว
เป็นน้ำว้าอะไรล่ะ
<laughs> อ๋อ นี่ของพ่อบอกโอ้กล้วย
เหมือนรถโค้กเลย
น้ำว้าต้องกินแบบนี้เลยไม่ต้องสุกมากนี่กินแล้วนะ อร่อย คุณพ่อกินหมดก่อนอยู่แล้ว เงา กินกล้วยก็อร่อยเนี่ย กล้วยธรรมชาติ มีประโยชน์ด้วย แสดง รอเรียนก่อน เหลือแต่เปลือกไหนเปลือกกล้วย นี่เหลือแต่เปลือกอ้าวเรียนจะภารกิจสำเร็จแล้วทำไงต่อ
มองไม่เห็นอะไรเลย
แมว เนี่ยเสร็จแล้วภารกิจไหนต่อเรนเดีย
เคี้ยวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยว่ากัน
<laughs> ก่อน ตอนนี้รอเรนเดีย กินอยู่
เหนียว
เหนียวอยู่ โอ้ภารกิจที่สี
ใช่
่ ของเรนเดียคืออะไร
หมักฝรั่ง
กินได้หมดนี่ ของคุณพ่อเป็นอะไร
กล้วย
กล้วยกินได้หมดนี่ไหม ไม่ต้องหมด
จะกินให้หมดนี่เลย
หมดคงไม่ไหวนี่
ซื้อมาคือซื้อ
อันเดียวพอนะครับกล้วยมีประโยชน์นะครับ น้องๆคนไหนทุกคนกินได้เลยกล้วยมีประโยชน์แน่นอนใช่ไหมเรนเดียวู้ เรนเดียอันเดียวพอครับ มันเยอะไป
เหนียวเหนียวอะไรเงี้ย
นี่ อันเดียวพอมันเยอะไป
มีกระเป๋าเล่น
อืม
กลิ่นหอม ลูบลูเบอร์รี่
คนเลยกินไม่หมดมั้งเพื่อเป็นหมากฝรั่งใช่ไหม
โอ้ เปรี้ยว จะได้กินแบบนี้นะแต่ไม่ได้กินกล้วยกันก็เขา
อิ่มได้เลยนอนดีกว่า นอนได้ไหม นี่เรามีขยะเราต้องทิ้งในขยะด้วยเรามีถุงเก็บขยะด้วย ขยะเราต้องทิ้งมันที่เป็นทาง ใช่ไหมเดีย ขยะไหมโอเค ถุงเพิ่มไหม โอเคนี่นะครับมีขยะก็ต้องทิ้งเป็นที่เป็นทางใช่ไหม ไม่งั้นก็จะ เป็นขยะรกเลย
ไม่ใช่แค่นั้นต้องแยกขยะด้วย
ท่านต้องแยกขยะด้วยเดี๋ยวเราไปแยกกัน
กินมันยัง เปิดก่อน
เปิดก่อนนะ
กินให้หมด
พอแล้ว
กิน บังคับ
พอแล้วครับสองลูกแล้วกินข้าวไม่ได้ โอเคเดี๋ยวถือว่าภารกิจเราสำเร็จแล้ววันนี้ทำอะไรต่อเจอกันคลิปต่อไป นี่คือ challenge ของเรา challenge สีอะไร
สีม่วง
สีม่วงกับผลไม้สีเหลือง ตอนนี้เราทำเสร็จไปแล้วเดี๋ยวเราจะกิ
ยังไม่สำเร็จหรอก
นกล้วยให้หมดนี่ด้วยกันนะครับวันนี้บ๊ายบายก่อน1 2 3บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ